หัวหนึ่ง ทำน้ำสับปะรด เดี๋ยวก่อนนะ แม่ตักสับปะรดก่อนเนาะไข่ดาว ต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวโดนน้ำสับปะรด โอเค ได้แล้ว ไข่ดาวออกมาเร็ว เฮ้ย สับปะรดร่วง สับปะรดมาแล้ว หั่นค่ะ หั่นสับปะรด อืม สับปะรดฉ่ำมาก ทำน้ำอร่อย สับปะรดอันนี้เมื่อกี้ตวงแล้วได้หนึ่งถ้วยครึ่ง ถ้วย ถ้วยที่ตวงน้ำอะค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะปั่นค่ะ ปั่นสับปะรดกัน เติมน้ำ ทุกครั้งตวงน้ำเราตวง ห้าร้อยมิลลิลิตร โอเค ยังไม่หมด ได้น้ำเสร็จแล้ว กรองเอาน้ำเสร็จแล้ว ใส่เกลือ น้ำตาล แล้วก็ ถ้าสับปะรดไม่ค่อยเปรี้ยว เติมน้ำมะนาวอะค่ะ จะเพิ่มความอร่อยเนียนๆนิดนึงนะคะ โอเค หลังจากใส่ น้ำตาล น้ำตาลเกลือ มะนาว พอน้ำเริ่มเดือด ปิดแก๊สแล้วก็ยกลงได้นะคะ เสร็จแล้วน้ำสับปะรดหอมๆที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ปล่อยไว้ให้เย็นเมื่อกี้ทิ้งไว้ให้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ สับปะรดอ่ะมีประโยชน์หลายอย่างช่วย ระบบการย่อยอาหารทำให้ระบบขับถ่ายดี เสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย ป้องกันโรคมะเร็ง มีเบต้าแคโรทีน มีวิตามินซี แล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็สวยงามด้วย เรามาชิมน้ำสับปะรดกันค่ะ ดมดูก่อน อืม หอมมากเลย เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ อืม หอมสับปะรด แล้วก็มีความเปรี้ยวของ มะนาวนิดนึงนะคะ ลองทำดู น้ำสับปะรดอร่อย ทำดื่มที่บ้านได้ ทำขายก็ได้ค่ะ บรรจุขวดแล้วก็ไปขายที่ตลาด ได้เลยค่ะ